หลายปีเลยทีนี้
ข้าจะมอบสิ่งสูงค่าให้แด่ท่าน แต่สิ่งนี้จะมีกฎด้วยกันอยู่3ข้อ จงรับกฎเอาไว้ กฎข้อที่1ให้แล้วห้ามคืน
พระเจ้าค่ะ
ห้ามคืนนะ
พระเจ้าค่ะ
ให้ชีวิตจริงก็ไม่ต้องไปคืนเขานะ กฎข้อที่2ห้ามทุบ ห้ามตี
ไม่เคยทำอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
กฎข้อที่3เรือเล่มเต็มกำลัง ส่งคืนข้าอย่างมีเหตุผล
พระเจ้าค่ะ ฝ่าพระบาท ของรางวัลสิ่งนั้น
สิ่งที่ข้าจะมอบให้ นั่นคือสิ่งนี้ พระราชธิดาของข้า หรือหลานรักของข้า ให้นามว่าดอกแก้ว ข้าจะมอบให้เป็นเมียประธานแด่เจ้า เงยหน้าทำความเคารพนางเถิด
เจ้าอาจะดีเหรอเพคะ
สวยไหม
ดูแล้วชอบชอบ
มีอะไรเข้าตาเขากับพริบตาไม่หยุด เป็นไงครับ
พระเจ้าอา
หนูเอ้ย
หม่อมฉันเป็นผู้หญิงนะเพคะ
เอ้า อาลืมถามเลย
แล้วจะยกให้แบบนี้หม่อมฉันเสียหายนะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคือแสดงว่าเจ้าไม่ใช่ไหม
ไม่เพคะ
ข้าขอโทษนะต้องล้มเลิกแล้วไม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เอา
ไม่ปฏิเสธเลย
หนู หนูเอ้ย หนู อีหนู อีหนู
เพคะ
เก็บอาการหน่อยลูก
อ๋อเพคะ
มีทรงเอาไว้ เชิดหน้าไว้นิดนึง แสดงออกทางสายตาก็พอ
เออ น้องพี่ดีใจด้วยคืนนี้คงไม่ได้พักอะ
ทำไม
ดูจากสายตาแล้ว
พูดอะไร
มึงคงไม่ได้นอนอะ
เขาชื่อว่ามังสินชัย
มังสินชัยเหรอเพคะ
บัดนี้เขาจะเป็นยอดดวงใจของเจ้า และคนที่จะอยู่ดูแลเจ้าต่อจากพระเจ้าอา
ฝ่าพระบาท
ขอพระทัยเพคะ
ทหารทุกคนฟังคำสั่งข้า
พะยะค่ะ
อีก7 วันให้หลังจากนี้ทำการสยุมพร และเจ้าจงรับคำสั่งข้าห้ามขัดพระทัย เมื่อเจ้าเป็นหลานเขยข้า พระราชทานชั้นนอก ห้ามออกไปเด็ดขาด อยู่เพียงกับหลานข้า ตามสบายนะ
ขอพระทัยเพคะ
ฝ่าพระบาท